สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกอีกนิดนึง นะครับ ก็วันนี้เราจะไปหาหาปลาอะไรกันครับ
หาปลาครับวันนี้
แล้วแต่เนาะ
เราเรามากับ
จาก จากทีมงานที่ไหนครับ
มาจากชลบุรีครับ
ที่ไหนนะครับ
ชลบุรีบ้านบึงมาจากบ้าน
ชลบุรีบ้านบึงเนาะ
ใช่ครับ
อ่าคิดว่า
เรามากับ
ตามตามเหตุการณ์แล้วจะไหวไหมครับ
โอ้โหผมบอกผมบอก
ไหวไหมคือลมแบบนี้ไหวไหม
ผมบอกเลยวันนี้สู้สู้ตาย
สู้ตาย
ใช่ผมบอกจริงๆเลยว่าผมสู้ตายครับ
<laughs> ผมไม่ตายด้วยนะ
ผู้ตายครับ
ถ้าถ้าผมตายไตก็ตายกับผมเลยวันนี้ผมบอกตรงเลย
หัวเรือเหมาดองคนเดียว
เอาละครับเดี๋ยวไป เอาลองไปติดตามกันดูนะครับว่าจะสู้ตายหรือจะสู้ถอย
แต่สู้ตายหรือไตตาย
นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับผม ครับแล้วก็จะขอ เดินทางก่อนครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับบรรยากาศ เวียนหัวไหลมันเวียนหัวแล้ว ครับก่อนอื่นเราจะมาทำการมัดเบ็ดนะครับมัดเบ็ดตกปลาสาก นะครับโดยที่วันนี้เราใช้ สลิงนะครับถูกๆนะครับ นี่อ่า ถูกๆนะครับยี่สิบปอนด์ จะทำการมัดเบ็ดครับ โดยวันนี้ดูดิยี่สิบปอนด์ ครับดู มัดเบ็ดก่อน ง่ายๆครับไม่เรื่องมากอ่ะ มันอยู่เพราะว่ามันอยู่กับเราไม่นานอยู่แล้วเดี๋ยวก็ขาด เบ็ดผมใช้แค่นี้นะครับเบ็ดเบอร์สิบเอ็ด แค่นี้เอง เบ็ดกล่องครับถูกๆอ่า มัดแค่นี้เองเราก็จะใช้สามทางตัวหนึ่ง ไปเลย อะไรครับ แค่นี้เองแล้วก็ เวลามัดเบ็ดผมก็จะสลับ นะครับไม่ต้องไปเรียงให้มันสวยแค่สลับความยาวแค่ นิ้วเดียว นิ้วชี้นะครับความยาวของนิ้วแต่ละคนไม่เท่าผมนิ้วสั้นนะ แค่นี้เอง แค่นี้ก็อยู่แล้วปลา แล้วก็ส่วนปลายผมก็จะใช้ตรงนี้แค่นี้เอง นะครับไม่ต้องไปต่อช็อกลีดนะครับตกปลาสาก ยิ่งมัดง่ายยิ่งเร็วยิ่งดีเราครับแค่นี้เอง เอาปลายคลิปมาครับปลายคลิปมา เอาปลายคลิปของเรามา มา คลิปของเรามา นี่ครับผมก็จะใช้ที่มัดเป็นห่วงคือเรามีคลิปปลายคันอยู่เราก็จะใช้ ไอเนี้ย ไม่มันไม่มั่นคง
อ๋อ มันไม่มั่นคง
อ่าเดี๋ยวเจอปลาสากเคยฉีกยัง
อย่าง
ตรงเนี้ยมันจะระเบิด
อ่าฮะ
อืม
เราต้องอ๋อหนีบติดไว้ก่อน
ใช่หนีไปก่อน
อืม
การระเบิดไป ไปเลย นะครับ ผมจะใช้ไอแลนะครับที่เราไปหามาเมื่อกี้เนี่ยครับ
ได้มาร้อยกว่าตัว
ได้มาร้อยกว่าตัวฮะ ไปเลยแค่นี้เองไป นะครับลองดูอ่าเทสก่อนว่าภาษาเข้าไหม ครับ ตอนนี้เรา มาหาเหยื่อกันนะครับเป็นเหยื่อกุแลนะครับที่เราต้องการ กุแลแล้วก็ปลาข้างเหลือง นะครับลงเบรกกันแล้วครับมา ก่อนจะเข้าหมายปลาสากต้องมาหาเหยื่อกันก่อนนะครับ
จากเป็นพวงเหลือตัวเดียว
ครับ <laughs> อุ้ย กับปลากุแลนะครับ ที่เราจะหาไปทำเหยื่อ ตกปลาสากนะครับฝั่งโน้นโดนไหมเอ่ย โดนไหมครับ โดนอยู่เนาะ โดนเนาะ โดนไหมเอา ไอแลครับไอแล ปากมันบางครับทำแรงก็ไม่ได้ หลุดหมดน้ำเชี่ยวเลย มาแล้วครับ ไอแลไอแลสามตัวครับ เอาปลดเลยครับปลดเลยปลดเลยปลดเลย เอาฝั่งนู้นกี่ตัวครับฝั่งนู้นกี่ตัว นะครับเอาช่วยกันหาเหยื่อก่อนนะครับข้างเหลืองสวยงาม เหยื่อ ไม่รู้ปลาสากจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเราต้องหาเหยื่อไปก่อน เหยื่อที่เขาชอบ นะครับไอ้แหล่ข้างเหลือง แต่เรา ค่อยๆเล้าลม ไหนยัง โอ้หลุดหมด น้ำมันแรงด้วยนะปากมันเปาะแป๊บเดียว นี่ครับดูฝูงปลานะครับหมายกองที่เรา จะเข้ามากันนะครับหลังจากที่เราหาเหยื่อกันมาครับ แบบเหยื่อพอแล้วนะครับที่เราไปหากันมานี่ครับ แล้วทำการปล่อยนะครับเป็น บรรยากาศ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เชื้อเต็มจอครับแต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเรามาลุ้นกันด้วยกันนะครับ ว่ามันจะได้บังเกิดไหมนะครับเดี๋ยวรอชม ปลาเพียบเลย ครับดูเชือกปลา เอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยนี้ก่อน
จับอยู่ไงเอาแค่ครึ่งน้ำอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมันเข้าตั้งนมตั้งนาน
น้ำเลย
ขึ้นมากลางป่ะ
ครับ
ฮะ ไหนไหน รอแล้วรออีกมา รอแล้วรออีก <laughs> เอาเลยครับทำการปลดเลยใช้ผ้าใช้ผ้า
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยกลางน้ำเอาถึงหน้าดินแล้วก็กอขึ้นมาสักประมาณสักกลางน้ำอะครับ โอเค อันที่จับนะครับเราต้องใช้
ครีม
ใช้ครีมเดี๋ยวเดี๋ยวครีมอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้ ได้ไหม ใช้ครีม เพราะมันอันตรายครับฟันมันคมมากเลยอย่าให้อีกอย่างต้องล็อกปลาให้อยู่เนาะ ล็อกปลาไม่อยู่นะสะบัดพัวเลยป่ะสามทางใช้ได้ไหม โอเค นี่นะ พี่น้องดูหน่อยนี่ เย่